อิงฟ้า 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 ฉันไปตรวจดีเอ็นเอของลูกมาแล้วนะ ไม่มีลูกคนไหนที่เป็นลูกของฉันเลย นี่ไงหลักฐาน แกยังจะมีอะไรมาอ้างอีก
ฉันไม่มีอะไรจะอ้าง แล้วพี่จะเอายังไงล่ะ
นี่อิงฟ้า แกไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ได้ งั้นพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่อำเภอ ไปหย่ากันให้มันจบๆไปเลย ส่วนไอ้เด็กเวรสองคนนั้นน่ะ แกก็พามันออกไปจากบ้านฉันซะ เพราะฉันไม่อยากเห็นหน้าพวกแกอีกต่อไป
ทำไมฉันต้องเอาลูกไปทั้งสองคนด้วย ฉันเอาไปแค่คนเดียวก็พอ
อิงฟ้า เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว แกยังคิดที่จะเหลือลูกไว้ให้ฉันเลี้ยงอีกหนึ่งคนงั้นเหรอ ฉันไม่เอาด้วยหรอก แกฝันไปเถอะ เพราะฉันเห็นหน้าไอ้เด็กเวรพวกเนี้ย มันก็ทำให้ฉันนึกถึงเมียชั่วๆอย่างแก ฉันไม่เอาด้วยหรอก แกพาไปให้หมดเลย ฉันไม่เอา
นี่พี่โซ พี่บ้าหรือเปล่า ลูกชายคนโตเนี่ย เป็นลูกเมียเก่าพี่นะ ไม่มีความเกี่ยวข้องเลยกับฉันสักหน่อย
เมียเก่าเหรอ ฉันมีเมียสองคน มีลูกสองคน แต่กลับไม่ใช่ลูกของฉันสักคน เฮ้ย ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ
ควายแท้ๆไม่มีวัวผสม
ไอ้จิ๊บ ไอ้จิ๊บมึง ไอ้จิ๊บ
เฮ้ย
ฟีฟ่า เราเลิกกันเถอะ
เออ เลิกก็เลิกสิวะ
ดี บ้านเนี่ยเรามีสองหลังแบ่งกันคนละหลังไปเลยก็แล้วกัน
คนละหลังก็คนละหลัง แต่ว่ารถยนต์เนี่ยต้องยกให้ผมเท่านั้น
รถยนต์ทำไมฉันต้องยกให้คุณด้วยฮะ รถยนต์เนี่ยเอาไปขายแล้วเนี่ยเอาเงินมาแบ่งกันคนละครึ่ง
เฮ้ย คนละครึ่งก็คนละครึ่งเว้ย
ส่วนลูกเนี่ย มีแค่คนเดียวทำไงล่ะทีนี้
ลูกก็ แบ่งกันคนละครึ่งไปเลยไง
ฟีฟ่านี่คุณจะบ้าเหรอฮะลูกเนี่ยฉันเป็นคนคลอดออกมาเพราะฉะนั้นต้องยกให้ฉัน
เฮ้ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผมเป็นคนทำเนี่ยคุณจะท้องแล้วมีลูกออกมาได้เหรอ
เออ แล้วคุณคิดว่าต้องทำไงอ่ะ
เฮ้ย ก็ มีลูกเพิ่มอีกคนไง
มีอีกคนก็มีอีกคน เอ้า ชักช้าอะไรอยู่อ่ะ รีบตามมาสิ รีบไปทำ ทำเสร็จ จะได้หย่า
เออ รู้แล้วนะ